ไปไหนล่ะ
แผนตื้นของพวกเจ้านี่ข้าไม่หลงกลหรอกนะ
แผนอะไรเจ้าคะ
มันคงอยากจะยัดเยียดนางนกต่อคนนั้นให้กระผม ท่านขุนต้องจัดงานแต่ง
แต่งงาน
กระผมก็จะใช้น้องสาวมันเนี่ยเป็นไส้ศึกกลับไป งั้นข้าถอดเลยนะ
ไว้
เขาแต่งงานกับคุณพี่ เขาหวังจะเกาะคุณพี่กินนะเจ้าค่ะ
ยกให้เขาหมดแหละ
อุ๊ย ให้เขาหมดแหละ
แม่หญิงพิมพ์เจ้าขา ที่ท่านขุนไม่อยากแต่งงานกับแม่หญิงพิมพ์ เพราะว่าท่านขุนรักฉันเจ้าค่ะ
มึงต้องเจ็บปวดใจเพราะความรักแบบกู
กลีบกามาที่มึงดื่มกินอยู่ทุกวันทำให้มึงหลงผู้หญิง ตอนนี้อาคมมึงเสื่อมหมดแล้ว
แม้กระดูกกายของพี่จะแตกยับแม้กล้ามเนื้อพี่จะร้อนดังไฟ พี่ก็จะรักเจ้า
ถึงกายเราจะถูกขังไว้ด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตาม แต่ใจของคนเรามีอิสรภาพเสมอ เราจะขังใครไว้ในใจของเราก็ได้ ฉันจะขังคุณพี่เอาไว้ในใจของฉัน
ต่อให้ดาวหมดฟ้ามากองข้างกาย